การปิดประเทศจะมีอยู่ไหมนะการล็อกดาวน์การเคอร์ฟิวโอกาสน้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถ พูดง่ายว่าไปพร้อมๆกันแบบนี้เนี่ย สภาวะเศรษฐกิจจะโตการล็อกดาวน์การเคอร์ฟิวนักธุรกิจไม่กล้าที่จะลงทุนแต่เรียนย้ำนะฮะสถานการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าปัจจัยภายนอก เป็นเรื่องของมหาอำนาจที่กำลังไฟกันอยู่สามประเทศระหว่างจีนรัสเซียและก็สหรัฐอเมริกาแต่ในประเทศไทยเรายังคงยึดหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจการสร้างสมดุลของอำนาจจะต้องไม่เอียงไปทางฝั่งรัสเซียสหรัฐอเมริกาหรือจีนมากจนเกินไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเรามั่นคง ถ้าเราแม่นยำนะครับโอกาสที่จะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุ่งสูงขึ้น มีขึ้นอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ เศรษฐกิจ นะครับเรื่องของเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะรุ่งนะฮะจะรุ่งหรือร่วงนะคงจะเป็นปัจจัยสำคัญเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่างานนี้เศรษฐกิจของไทยจะรุ่งหรือร่วง ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกสภาวะเศรษฐกิจกำลังโตขึ้นแต่ในฝั่งยุโรปโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับถึงแม้จะโตขึ้นแต่ก็แกว่งไปแกว่งมาเพราะอัตราราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้น ขณะเดียวกันในส่วนของประเทศไทย นะครับในส่วนของประเทศไทยมีการอัดฉีดอย่างเต็มรูปแบบ นะครับหลังจากที่วางยุทธศาสตร์ไวรัสวิทยการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปราม เยียวยา ฟื้นฟูไปแล้วนะครับเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นและกำลังเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า หนีไม่พ้น จะต้องเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศ นะครับแน่นอนตอนนี้มีการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังประเทศไทย นะครับตอนแรกก็มีการประเมินกันนะว่ารัฐบาลไทยก็คงจะไปไม่ไหวการเปิดประเทศจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหนักเพราะฝั่งสหภาพยุโรปเปิดก่อน โดนก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดก่อนโดยเฉพาะในอังกฤษและในสหรัฐอเมริกา ยอดผู้ติดเชื้อในอังกฤษก็ แปดหมื่น กว่าเกือบ เก้าหมื่น สหรัฐอเมริการายวันก็แสนเอ็ด นะครับแล้วก็โอมิครอนก็กลับมาแพร่ระบาดในเชิงปรากฏการณ์น่าคิดนะฮะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะทำการปิดประเทศและมีโอกาสที่ จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกครั้งถ้าเกิดระบาดอีกขึ้นสภาวะเศรษฐกิจคงเกิดผลกระทบแน่ ในเชิงงานวิเคราะห์ ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้แต่ละประเทศมุ่งมั่น นะครับที่จะเปิดประเทศต่อไปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง การล็อกดาวน์เกิดขึ้นในหลายๆประเทศและสิ่งที่ตามมาคือการชุมนุมประท้วงการต่อต้านการจลาจลนะครับรวมทั้งการก่อการร้าย ในหลายประเทศก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการรัฐประหารเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปร้อยละสิบโดยประมาณนะครับหนึ่งในนั้นก็ในเอเชียก็รวมถึงประเทศพม่าด้วยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสิงคโปร์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่สุดท้าย เลือกตั้งมาลีเซนลุงฮะก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับคนต่อไป ของสิงคโปร์ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมหุ้นจะดีขึ้นไหมราคาน้ำมันจะเป็นยังไงต่อไปนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเพื่อจะวางแนวทางในการดำเนินธุรกิจชีวิตของพวกเราในอนาคต ในเชิงงานสังเคราะห์ผมอธิบายการต่างประเทศก่อนการต่างประเทศตอนนี้สหรัฐอเมริการัสเซียและจีนกำลังจัดหนักกันนะครับสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการคว่ำบาตรจีนและรัสเซียเป็นสำคัญพาพวก ที่เรียกว่ากลุ่ม Democracy นะครับด้วยการประชุม Summit Democracy นะครับขึ้นมาหรือฝั่งประชาธิปไตยเพื่อคว่ำบาตรรัสเซียกับจีนล่าสุดก็มีการคว่ำบาตรรัสเซียและคว่ำบาตรจีนโดยนำนาโต้กลุ่มสหภาพยุโรปเข้าร่วม นะครับในการคว่ำบาตรเพื่อให้ได้เปรียบทางการค้า ปัจจุบันสถานการณ์โดยส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรปนะครับเป็นหนี้จีนจำนวนมากการกีดกันทางการค้า มาจากอะไรมาจากสาเหตุที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถาน และก็พ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานต้องถอนกำลังออกมาและก็รุกทางยุทธวิธีโดยการอ้างสิทธิมนุษยชนอ้างเรื่องของการค้านะครับเรื่องของการกีดกันทางการค้าเป็นสำคัญในการรุกตะวันออกกลาง ต่อมาการกลุ่มตะวันออกกลางนะครับนำโดย ซาอุดิอาระเบีย ประกอบไปด้วยรัสเซียเข้าร่วมด้วยเป็น โอเปก พลัส แล้วก็มีจีนเข้าร่วมก็ ลดกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นประกอบกับคนใช้น้ำมันมากขึ้นเขาก็เพิ่ม ราคาน้ำมัน ทำให้ปัจจุบันราคาน้ำมันทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นแต่ก็ยังไม่ทะลุเพดานสหรัฐอเมริกาพยายามจะเจรจากับจีนพยายามเจรจากับรัสเซีย พยายามเจรจากับกลุ่มโอเปกให้ลดราคาน้ำมันแต่ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มโอเปกทั้งหมดขออภัยฮะทางฝั่งของรัสเซียจีนไม่ยอมลดไม่ยอมลดสหรัฐอเมริกาก็ไปขอฝั่งเอเชีย เพื่อนำน้ำมันสำรองมาเทขายเทขายได้ไม่กี่วันนะราคาน้ำมันร่วงจากนั้นก็พุ่งสูงขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าใจปัจจัยภายนอกการเมืองมันจะมีปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกตอนนี้ ปีใหม่จัดหนักไหมหนักขึ้น อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกามากขึ้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกายังแก้ไม่ได้โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดในอังกฤษในยุโรป โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ แล้วก็สายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้าก็กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเช่นกัน ในยุโรปหนักเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามในประเทศไทยในประเทศไทยมีข้อดีอย่างหนึ่งเรามีหลักอยู่นะครับหลักที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูนะครับเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศแล้วก็เข้าสู่ แดนศิวิไล เรามีหลักคืออะไรนะครับทุกคนต้องสวมหน้ากากเรามีหลักคืออะไรเราเว้นระยะห่างทางสังคมนี่คือข้อดีของเราในการเปิดประเทศการเปิดประเทศปุ๊บส่งผลทำให้ นะเราสามารถที่จะดำรงชีวิตได้ตามปกติแต่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงมีอยู่ สามพัน กว่าๆถ้าการล็อกดาวน์อาจจะบอกทนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วสุดๆแล้วนะรัฐบาลก็ใช้วิธีการ เว้นระยะห่างสวมหน้ากากแต่โชคดีคนไทย นะครับเป็นสังคมรวมหมู่เป็นคนขี้กลัวคนไทยนะฮะก็ใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ นะครับทำให้คนไทยตอนนี้ไปไหนก็ใส่แต่หน้ากากเข้าห้างสรรพสินค้าไปร้านค้าก็ใส่แต่หน้ากากยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็น้อยลงประกอบกับ นะฮะคราวนี้ต้องชมหมอนะหมอเก่งนะฮะเรื่องของการฉีดไข้ตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็ชมเชย นะครับว่าให้ยึดตัวอย่างของประเทศไทยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับการแก้ปัญหานะครับในภาคปฏิบัติการนะซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็น เรื่องของรัฐบาลการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้มีรายได้เข้ามาแล้ว ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับหลังจากที่มีการใส่หน้ากากนะครับเว้น ระยะห่างทางสังคมโอกาสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าไม่เกิดการแพร่ระบาดใหญ่ๆและ ฝั่งยุโรปหยุดเล่นสงครามไวรัส นะครับตอนนี้เขาเล่นสงครามไวรัสต้องการจะเร่งขายวัคซีน นะครับตัวใหม่ นะโดยเฉพาะตัวเดิมนั่นแหละนะของไฟเซอร์ก็เลยส่งผลทำให้มีตัวกลายพันธุ์เกิดขึ้นจำนวนมากจะเป็นธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติแล้วแต่คนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุด กลับกลายเป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปเป็นสำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสที่สภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นสูงมาก นะครับแล้วก็โอกาส ที่จะ ทำให้เรียกว่าการปิดประเทศจะมีอยู่ไหมนะการล็อกดาวน์การเคอร์ฟิวโอกาสน้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถ พูดง่ายว่าไปพร้อมๆกันแบบนี้เนี่ย สภาวะเศรษฐกิจจะโตการล็อกดาวน์การเคอร์ฟิวนักธุรกิจไม่กล้าที่จะลงทุนแต่เรียนย้ำนะฮะสถานการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าปัจจัยภายนอก เป็นเรื่องของมหาอำนาจที่กำลังไฟกันอยู่สามประเทศระหว่างจีนรัสเซียและก็สหรัฐอเมริกาแต่ในประเทศไทยเรายังคงยึดหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจการสร้างสมดุลของอำนาจจะต้องไม่เอียงไปทางฝั่งรัสเซียสหรัฐอเมริกาหรือจีนมากจนเกินไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเรามั่นคง ถ้าเราแม่นยำนะครับโอกาสที่จะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุ่งสูงขึ้น มีขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าชาติเฮาปั้นห้องชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้อมไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็ก็จะเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง